เราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายรักเรา วันนี้รวบรวม 3 พฤติกรรมของผู้ชายรักจริง เห็นแล้วดูออกทันที มาชวนน้องๆพูดคุยกันค่ะ
มา
สวัสดีนี่ช่องราตรีเจแปนเองนะคะ แม่บ้านญี่ปุ่นจ้าเก็บพริกที่ปลูกมาไว้นะคะ
เมื่อเช้า
สดๆมากๆเลย เพื่อนก็แนะนำให้ตำน้ำพริกกะปิจ้าราตรีก็วันนี้ก็จัดเมนูน้ำพริกกะปิเลยนะคะ พร้อมกับไข่ต้มแล้วก็ผักต้มจ้า
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ไม่ว่าสาวๆคนไหนผู้ชายหรือผู้หญิงก็อยากเจอคนที่รักจริงหวังแต่งใช่ไหมทุกคนอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบกันทั้งนั้น
คะ
นี่ดูสิเธอ ฝนกำลังจะตก ฉันจะไปรับลูกทันไหมเนี่ย และมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ กว่าเราจะเจอใครสักคนที่เขารักเราแบบจริงๆ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ แต่ว่ามันก็มีหลายข้อเลยนะ ที่เราจะมาสังเกตกันว่าผู้ชายคนไหนรักเราจริง ที่ราตรีหาข้อมูลมาก็เลยคัดมา 3 ข้อที่เราสามารถเห็นปุ๊บเรารู้ปั๊บเลยว่าผู้ชายคนนี้รักเราจริงๆเนาะ ข้อแรกนะคะ เขาจะไม่พยายามเปลี่ยนเราและเขาก็จะพยายามปรับตัวเข้าหาเราด้วยเชื่อว่าหลายๆ
ติ
คนคงไม่ happy เท่าไหร่นะคะ ที่แฟนพูดว่าเธอต้องเป็นอย่างนั้น เธอต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าสิ่งที่เขาสั่งเราเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากต้องการเป็น
นี้
ก็บ่งบอกได้ว่าเขาไม่ได้รักเราที่เป็นเราจริงๆ ถ้าวันนี้คุณได้เจอกับใครสักคนที่เขารักในตัวคุณ คุณก็จะมีความสุขมาก เพราะว่ามันไม่อึดอัด ไม่ต้องพยายามเปลี่ยน คือเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่ ความรักที่ต่างฝ่ายต่างพยายามปรับตัวเข้าหากัน โดยไม่ต้องมีใครมาสั่งใครหรือเปลี่ยนใคร มันเป็นความรักที่มีความสุขมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยกับราตรีไหมคะ ว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นมีความสุขมากๆเลยน้ำพริกกะปิถ้วยนี้นะคะ
อย่างเช่นกิน
ถึงเหม็นขนาดไหนเขาก็ทนเราได้ค่ะ อร่อยมากๆเลย
ส่วน
ข้อที่ 2 นั้น ผู้ชายคนนั้นเขาจะใส่ใจเราอยู่เสมอนะคะ พื้นฐานสำคัญของความรักที่ดีก็คือ การใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันจ้า ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวที่ตาม take care ดูแลห่วงใย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเจอคนที่เป็นห่วงคุณ ดูแลในวันที่คุณไม่สบาย ใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แค่เป็นเรื่องของเราเขาก็สนใจหมดทุกอย่างคนที่อยู่ข้างๆเธอนะคนที่ใส่ใจแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยน
ขอแค่ ถ้าคน เป็น
confirm ได้เลยว่าเขารักคุณค่ะ
เป็นแบบ
นี้แหละที่เรียกว่ารักจริงแน่นอนข้อสุดท้ายข้อที่
ก็ข้อ
3 นะเธอ เขากล้าจะเปิดเผยความสัมพันธ์เศร้าใช่ไหมถ้าเกิดเราคบกับใครสักคนนึงอะแต่เขาไม่กล้าบอกใครว่าเราเป็นแฟนหรือว่าบอกใครไม่ได้แบบเนี้ยมันก็อึดอัดนะคนที่เขารักจริง
นะ แต่
เขากล้าจะเปิดความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขานะ ให้คนอื่นได้รู้ว่าเนี่ยแฟนผมแล้วก็เนี่ยแฟนฉัน การเปิดเผยถึงสถานะความสัมพันธ์ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันทำให้เราสองคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกกันและกันได้มากขึ้นค่ะ
มันทำ ออก
แถมไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆให้อึดอัดใจด้วยเขาแสดงความชัดเจนว่าเราเป็นอะไรกับเขา
เมื่อ
แสดงให้เห็นว่าคนเนี้ยจริงจังกับความรักครั้งนี้ จริงจังกับความรักของเรานะจ๊ะ ถ้าเขากล้าเปิดเผยกับเรากับครอบครัวกับเพื่อนก็แสดงว่าเขาจริงจังแล้วก็พร้อมจะเดินไปข้างหน้ากับเราแล้วค่ะเพื่อนๆ
เรื่องความรักมันต้องอาศัยเวลาค่ะ ค่อยๆดูกันไป
อย่าเทใจให้ใครมากไปจนไม่เหลือความเป็นตัวเองนะคะเพราะ
เพราะว่าเราเคยเป็นมาแล
วัน้นี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ว
หากผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยค่ะ สรุปไปรับลูกแล้วฝนตกนะคะทุกคน
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย